ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานตั้งแต่เริ่มรวมชาติรวมแผ่นดินในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเรื่อยมาจนถึงกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันโดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักและเป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติโดยทรงปกป้องรักษาและกอบกู้เอกราชนำพาชาติบ้านเมืองให้ผ่านพ้นเหตุการณ์และวิกฤตการณ์ต่างๆ สถาบันพระมหากษัตริย์มีความผูกพันกับประชาชนชาวไทยอย่างแนบแน่นมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งกรุงสุโขทัยที่ทรงปกครองไพร่ฟ้าเสมือนพ่อปกครองลูก ในสมัยอยุธยาแนวคิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูที่พระมหากษัตริย์เป็นเทวราชาเป็นเทพเจ้าที่อวตารลงมาอย่างโลกมนุษย์เพื่อกำจัดทุกข์เข็ญมีความศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจเหนือคนทั่วไป โดยมีราชธรรมเป็นเครื่องกำกับ พระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาจึงเป็นทั้งเทวราชาและธรรมราชาในขณะเดียวกัน ในสมัยรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีได้สืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีที่พระมหากษัตริย์จะทรงเป็นเทวราชาในราชสำนักและทรงแก้ไขแบบแผนธรรมเนียมต่างๆให้เป็นคุณแก่ราษฎร ดังเช่นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศยกเลิกประเพณีการยิงกระสุนในระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินอันเป็นประเพณีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาและปฏิบัติพระองค์ในฐานะพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นธรรมราชาคือทรงยึดทศพิธราชธรรมเป็นหลักในการปกครองและทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองทรงความยุติธรรมความมีเมตตาเป็นที่พึ่งแห่งราษฎรทรงให้ความคุ้มครองราษฎรและรักษาชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็น ดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในนิราศรบพม่าที่ท่าดินแดงว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรี ซึ่งพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีในรัชกาลต่อๆมาก็ทรงสืบสานพระบรมราชปณิธานในการปกครองบ้านเมืองเพื่อให้อาณาประชาราษฎร์อยู่อย่างร่มเย็นสืบมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเมื่อพุทธศักราช 2489 ทรงวางพระราชกิจทั้งปวงคงไว้แต่พระราชกรณียกิจในฐานะองค์พระประมุขอันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงคำนึงถึงประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ดังพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อประชาชนชาวไทยตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติและประชาชนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขตามครรลองแห่งธรรมราชาโดยแท้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็ทรงสืบสานพระราชปณิธานและประกอบพระราชภารกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรเป็นที่ตั้ง ประเทศไทยเจริญมั่นคงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชผู้ทรงพระปรีชาสามารถในการปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมราชา ประกอบกับคนในชาติมีความจงรักภักดี รู้รักสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาตามความเชื่อของตน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ ความเป็นชาติไทยจึงประกอบด้วยสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ที่มิอาจแยกออกจากกันได้ เพ็ญศิลป์สมเนียมรายงาน